อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้หล่อๆเลยครับ Ducati นะผมคันนี้เป็นตัว เจ็ดเก้าห้า นะครับ ปีคศสองพันสิบสาม นะครับ ปี สิบสาม จะเป็น เอ บี เอส นะครับผม แต่คันนี้ทำโปรอาร์มเป็น เจ็ดเก้าหก นะครับ หล่อมากครับ ราคาเร้าใจมาพร้อมท่อคู่ SC นะครับผมลั่นๆเลยครับ มีครอบเบาะให้นะครับ กันรอยถัง ชุดนี้เป็นคาร์บอนนะครับผม มีกันสะบัดนะครับ มีกันสะบัดให้ครบ ปั๊มบนแต่งนะครับผม มือเบรก มือคลัตช์เป็น Brembo นะครับ ตัวนี้ของแท้นะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ รวมๆหล่อมากนะครับ ปิดติดมือนะครับ ไม่มีไฟเครื่องโชว์นะครับ คันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผม เอกสารครบเล่มโอนนะครับ รถปีคศสองพันสิบสาม แท้นะครับ ตัวนี้ ร้านอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม รูปเพิ่มเติมผมจะลงไว้ที่เพจเลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ